สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Dogecoin นะครับกับเหรียญ ADA นะครับ มาเริ่มที่เหรียญ Dogecoin กันก่อนเลยนะครับ อ่าเหรียญเหรียญ Doge นะครับ คิดว่าในอา อาทิตย์นี้นะครับอาจจะมีการลงอีกรอบหนึ่งแรงๆนะครับ อ่า หลังจากที่อ่าพยายามลงมาต่ำกว่าเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดสอง นะครับ มีอยู่สองแท่งนะครับที่ลงมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการลงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมคาดการไว้อาจจะมีลงแรงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับจะหลุดหรือเปล่านะครับ ไล่กันตั้งแต่สิบห้านาทีจนถึงหนึ่งอาทิตย์กันเลยนะครับเอาให้ละเอียดนิดนึงนะครับ ตอนนี้ time frame สิบห้านาทีนะครับ เมื่อช่วง สองทุ่มนะครับ สองทุ่มกว่ามีแท่งยาวๆเขียวๆขึ้นมานะครับเป็นแท่งที่ เอ็ม เอ สองร้อยตัดห้าสิบนะครับ ส่วนใหญ่คนจะเข้าซื้อกันตรงนี้เยอะนะครับทำให้ราคามันเด้งขึ้นนะครับแต่มันขัดหลายอย่างนะครับเพราะว่า เอ็ม เอ ห้าทับยี่สิบนะครับห้าทับยี่สิบกดลงแต่ตัวเนี้ยกลับขึ้นนะครับ คือขึ้นไปเสร็จแล้วตัวเนี้ยดึงลงมาเลยนะครับราคาลงตาม บี ที ซี นะครับ ทำให้ ขาขึ้นของ เอ็ม เอ ห้า ห้าสิบทับสองร้อยอาจจะกลับลงนะครับกลับลง ส่วน เอ็ม เอ หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับของห้าทับยี่สิบนะครับกำลังจะตัดลงนะครับ และแนวโน้มในช่วงในช่วงนี้นะครับ บี ที ซี นะครับ ยังไปยืนเหนือ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน ยังไม่ได้นะครับ อาอาการก็ดูถอยลงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคิดว่าประมาณตีสามนะครับอาจจะเจออีกรอบหนึ่งนะครับหรือไม่งั้นก็ประมาณอีก ห้าทุ่มเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ รอดูนะครับ สำหรับอ่า นี่นะครับ เหรียญดอทนะครับ สิบห้านาที มีขึ้นตาม บี ที ซี มาเล็กน้อยนะครับต้องดูว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ แต่แนวแนวแนวต้านนะครับแนวต้านยังอยู่ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ กราฟดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไล่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเพิ่งดูแนวต้านกับแนวรับ ดูแนวรับก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูแนวต้าน เดี๋ยวถ้า เอ็ม เอ หนึ่งชั่วโมงตัดลงนะครับ อ่าตอนนี้สองร้อยทับยี่อ่าสองร้อยทับห้าสิบยังลงอยู่นะครับ ทำให้เหรียญดอทน่าจะ อ่าน่าจะ เอ็ม เอ ห้าทับห้าสิบของสิบห้านาทีน่าจะขึ้นหลอกนะครับเดี๋ยวก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าตัดลงแรงแรงขายมันจะเยอะนะครับ มาดูสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงทำทีจะตัดขึ้นนะครับ ห้าทับยี่สิบ นะครับ แต่เดี๋ยวพอหนึ่งชั่วโมงลากลงก็ลงตามนะครับ ไปเทสที่จุดเดิมนะครับ หนึ่งจุดสอง แน่นอนนะครับ ผมคาดการไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า และ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถ้าเกิดหลุดจริงๆนะครับ ถ้าเอาไม่อยู่จริง เพราะว่า เอ็ม เอ มันจะตัดลงจาก พอเหมาะเวลานะครับ เอ็ม เอ ตัด หนึ่งชั่วโมงตัดลงอาจจะลากมาแถว หนึ่งจุด หนึ่งจุดศูนย์แปด ได้เลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ต้นๆนะครับ ถ้าคูณเป็นเงินไทยก็ประมาณ อ่า ประมาณ หนึ่งจุดแปด ประมาณ สามจุดหก บาทนะครับ สามบาทหกสิบสตางค์นะครับ สำหรับ สี่ ชั่วโมงนะครับ อาจจะโดนลากลงมาตามนะครับ มาดูทำ อ่า time frame day นะครับ ทุกอย่างก็ตัดกันลงมาหมดเลยนะครับ ตัดกันลงมาตั้งแต่ อ่า ขึ้นไปแถว ศูนย์จุดสอง นะครับ เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ เนี่ย เอ่อ เอ็ม เอ ห้าทับยี่สิบ นะครับ เพิ่งตัดกันขึ้นนะครับ ของ อ่า time frame day นะครับ ทำให้ราคามัน อ่า เรียกว่า อ่า เข้าจุดนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนจะเข้าจุดนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับ แล้วได้สัญญาณจาก อ่า อีลอน มัสก์ด้วยนะครับ อ่า มีการ โพสต์ทวิตนะครับ โพสต์ทวิตเกี่ยวกับรับสินค้านะครับเนี่ย แต่พอตัดขึ้นเสร็จแล้วก็ลงตาม บี ที ซี เลยนะครับ ลงตาม บี ที ซี เดี๋ยวมารอนะครับ สัญญาณกลับตัวให้มันลงสุดๆก่อนนะครับ ผมว่าสัญญาณกลับตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด เอ็ม เอ ม้วนกลับมาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งต้องดูนะครับ ว่าจะมีการทวิตอะไรอีกหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวดูกันนะครับ เพราะว่าอาจจะลากเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ของ Day ขึ้นด้วยนะครับ ก็ให้ให้ลงให้ลงให้จบก่อนนะครับ ตอนนี้ยังลงไม่จบนะครับ ดูกันตามตามกราฟนะครับ มีกราฟมีการเปลี่ยนแปลงผมก็ต้องว่าไปตามกราฟนะครับ แล้วก็ความเป็นไปได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ สำหรับกราฟตามตามวีคนะครับ ตัวนี้ลงมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ของฟิโบใหญ่นะครับ คิดว่า ราคาที่จะลงมาครึ่งต่อครึ่งนะ แถวแถว หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์แปด นะ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ได้นะครับ อ่ายกยกขึ้นมาสูงนิดนึงอ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ราคาน่าจะลงมาประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วลุ้นกลับตัวขึ้นนะครับ สำหรับ Dogecoin นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันตามตามรูปแบบของกราฟนะครับ ถ้าเกิดลงมาชนแล้วเดี๋ยวแนวแนวรับค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อ่า ก็ถ้าลงถ้าลงมาจุดนี้ก็รับไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นจุดต่ำนะครับ ยังไงก็อย่าลืม อ่า ตั้ง stop loss ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหลุดจริงๆนะครับ อาการมันจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาจากจุดที่ต่ำสุดนะครับ ราคาก็จะแทบไม่เหลือเลยนะครับ ใครที่วางแผนเข้าเล่นนะครับ แต่ถือยาวยังมองว่าลงมาสุดๆเหมือนกันนะครับ สุดๆเหมือนกันและเป็นเหรียญที่ ถ้าเทียบกับเหรียญอะไรนะเหรียญกาล่านะครับ หรือเหรียญที่ขึ้นหนักๆเหรียญอะไรบ้าง ADA นะครับสามเหรียญนี่นะครับ ผมว่า Dogecoin ดูดีสุดนะครับ เพราะว่ามีตัวเลือกช่วยหลายตัวนะครับ ตัวเลือกช่วยหลายตัวและเป็นเหรียญมีมที่โด่งดังนะครับ คาดการไว้ว่าราคาเนี้ยส่วนใหญ่คนจะเข้าเล่นกันนะครับ ถือว่าเป็นจุดต่ำนะครับโซนโซนที่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่ มาเนี่ยถือว่าเป็นโซนที่ราคาต่ำมากๆ อาจจะได้ราคาที่ดูดีกว่านี้อีกนิดนึงนะครับก่อนจะขึ้นไปนะครับ เพราะว่าดูท่า บี ที ซี นะครับมันยังลงไม่จบแน่ๆเลยนะครับ ก็ให้ให้ให้ตามตามกันไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับตัวขึ้นอีกทีนึงเนาะ ก็มาดู ADA นะครับ ADA ADA ดูตั้งแต่ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับ ADA สิบห้า นาทีนะครับ สาเหตุที่ขึ้นแรงๆนะครับ ขึ้นแรงๆก็ไม่แรงนะครับ ก็ จาก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ แล้วตอนนี้มีมีอาการที่ว่ายืนขึ้นมาได้เพราะว่า เอ็ม เอ นะครับ สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีตัดกันขึ้นนะครับ ตัดกันขึ้น อ่าเนี่ยมีการลากขึ้นมาแล้วพยายามตัดกันขึ้นนะครับ อ่าประจวบเหมาะถ้าช่วงนี้ บี ที ซี ยังยังไม่ลงไปจุดที่คาดการไว้นะครับ อ่าอาจจะขึ้นไปแถว สามหมื่นหกพันห้าร้อย อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ และลงมานะครับ ก็ ADA ก็อาจจะช่วงสั้นๆนะครับ สั้นๆ ใครที่วางแผนเล่นสั้นนะครับ เดี๋ยวถ้า เอ็ม เอ ห้าทับยี่สิบ ของ สิบห้า นาทีตัดขึ้นประจวบเหมาะครับลากขึ้นไปได้นะครับ อ่าน่าจะ แนวรับนะครับเออแนวต้านนะครับ แนวต้านแรกนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ และ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็เล็กๆนะครับ อาจจะไม่ขึ้นแถวอาจจะวิ่งแถว อ่านี่นะครับ อาจจะวิ่งขึ้นแถวนี้นะครับ ก่อนนะครับ อาจจะลงมาต่อก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอ่าดูว่า สิบห้า นาทีจะเป็นไปตามคาดการณ์หรือเปล่า เดี๋ยวดู หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะยื้อได้นานแค่ไหนครับ เพราะว่าอ่า ห้าทับยี่สิบ ของ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ เอ็ม เอ กำลังจะตัดลงนะครับ อาการไม่ค่อยดีนะครับกำลังจะตัดลงนะครับ อ่า สิบห้า นาทีอาจจะดึงหลอกนะครับ ดึงหลอกนะครับเออเหมือนเอ้ยแท่งเขียวมาแล้วเว้ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับ ถ้าใคร ถ้าใครรีบร้อนอย่าพึ่งเลยนะครับ ดูกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าราคาถ้าเกิดมันกลับตัวจริงนะครับ หลังจากลงไปที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ถ้ามันจะกลับตัวจริงคนเก็บของตรงนี้นะครับ อ่าคงไม่เก็บกันเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ อาจจะแท่งยาวๆขึ้นไปเหนือ หนึ่งจุดสาม แล้วนะครับ เหนือหนึ่งอ่าเหนือ หนึ่งจุดสาม แล้วนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ดูถ้าจะลงต่อนะครับ เพราะว่ายังไม่มีสัญญาณที่ ดูว่าจะขึ้นนะครับ อ่ะก่อนหน้านี้มันมีขึ้นหลอกมาแล้วนั่นแหละสี่ชั่วโมงเนี่ยครับ อ่าห้าทับ ห้าทับสองร้อยนะครับ อ่าห้าสิบทับสองร้อยนะครับมีการตัดขึ้นนะครับ เนี่ยขึ้นไปแถวหนึ่งจุด หนึ่งจุดหกสามได้เลยนะครับเนี่ย หลังจากที่เคยเกิดขึ้นมานะครับหลายๆคนนะครับพอขึ้นไปถึงนั้นข่าวก็มาหมดเลยนะหลังจากขึ้นอะไรก็มาหมดนะครับเรื่องข่าวเรื่องอะไรเร็วกันเหลือเกินนะครับ ก็เป็นกระแสนะครับเป็นเหรียญที่มีกระแสดูดีนะครับเพราะว่าเหรียญขึ้นกระแสก็มานะครับในช่วงที่กระแสมาให้ระวังด้วยนะครับเนี่ย ผมบอกว่ามัน อ่ามันมีโอกาสหลอกสูงนะครับให้ให้ให้ดูนะครับดูจุดปล่อยนะครับ ล่าสุดก็กำลังตัดกันลงด้วยนะครับเนี่ย อาการไม่ค่อยดีถ้าตัดลงอย่างนี้นะครับเนี่ย กดหัวลงน้ำอีกแล้วนะครับ กดหัวลงน้ำครับโอกาสที่จะลงมาเทสที่เดิมนะครับอาจจะลึกกว่าเดิมแถว ศูนย์จุดแปดเก้า ก็ได้นะครับ เอ ดี เอ อาจจะลึกกว่าเดิมนะมีโอกาสลึกกว่าเดิมนะ เออมีโอกาสลึกกว่าเดิม เดี๋ยวดูนะครับ ดู ซี ดี ซี แดงอยู่เลยนะครับ โอกาสที่จะลึกกว่าเดิมมีสูงนะครับ อ่าส่วน time day นะครับเป้า day ยังดูแท่งเขียวอยู่นะครับ แท่งเขียวของ day นะครับแต่ทุกอย่างยังมุดลงอยู่นะครับ อ่าห้าทับยี่สิบนะครับ เอ็ม เอ นะครับ ยังมุดหัวลงมาอยู่นะครับ อ่าไว้ใจไม่ได้ครับแท่งนี้ไว้ใจไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูกันยาวๆนะครับ นี่นะครับลงต่อนะครับเนี่ย ซี ดี ซี ที่ผมบอกในคลิปก่อนนะครับ ซี ดี ซี อาจจะเขียวหลอกนะครับ ไว้ใจไม่ได้ให้ดูไปก่อนนะเนี่ยเขียวหลอกจริงๆนะครับ ดูไม่ได้เลยนะครับเนี่ยดูไม่ได้เลย ดูไม่ได้เลย เอ็ม เอ ห้าทับยี่สิบนะครับหลอกกันหน้าตาเฉยนะครับ ดูเนี่ยนะครับ ซี ดี ซี วิ่งนี่กดลงเลยนะครับกดลงน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ ได้ ข้อมูลของ ซี ดี ซี เนาะแล้วเดี๋ยวมาดู เอ็ม เอ กัน เอ็ม เอ week นะครับก็ยังยังดูดีอยู่นะครับ เอ็ม เอ week ห้าทับยี่สิบนะครับ แต่ เอ็ม เอ ห้าทับอ่าห้าทับสองร้อยเนาะดูดีห้าสิบทับสองร้อยแต่ห้าทับยี่สิบกดลงนะครับ ก็ต้องมีหลายปัจจัยที่จะพาขึ้นนะครับเนี่ย เห็นอ่าน่าจะ อันนี้เป็นของแท่งเดือนนะครับ เอ็ม เอ แท่งเดือนนะครับมันไม่ได้ลงมากันง่ายๆนะครับเห็นมันก้มหัวลงว่าปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่าเป้านี้ดูยากนะครับ ยังไม่ลุ้นกลับตัวนะครับ เดี๋ยวกลับตัวผมจะมาอัปเดตคลิปให้นะครับสำหรับ ดอทและ ADA นะครับ จบกัน น่าจะจบกันตามเป้านะครับ เนี่ยจะมีอยู่สามเป้านะครับ ถ้าเกิดใครที่วางแผนจะเข้ารับก็อย่าลืม stop loss ด้วยนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะถือไว้นะครับ ถ้าเกิดมันหลุดลงมานะครับ เป้ามันห่างกันนะครับ ราคามันห่างกันสามารถ stop loss และกลับไปรับเป้าที่ต่ำกว่าได้นะครับ ยังไงสามเป้านี้อาจจะมาทั้งสามก็ได้นะครับแถว ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะ อ่าที่จริงเป็น ศูนย์จุดเก้า เนาะ เผื่อไว้เกิดมาไม่ถึงนะ ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดแปด แล้วกันนะครับ นี่อ่า ศูนย์ อ่า หนึ่ง หนึ่งดอลลาร์นะครับ หนึ่งดอลลาร์ เอาเอาเป็นหนึ่งดอลลาร์แล้วกันนะครับ เป็นเป้ากลมๆนะครับ หนึ่ง ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด นะครับ อย่าลืม stop loss กันนะครับสำหรับ ADA อ่าถ้าใครได้เป้าต่ำๆก็ไม่ ถือยาวนะครับ ถ้าหลุดไปมากกว่า ศูนย์จุดแปด ถ้าต่ำกว่านี้ผมมองไม่มองไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย อ่าถือว่า ADA อาจจะไปข้างล่างนะครับกลับบ้านเก่านะครับ มันแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดหลุดมาขนาดนี้นะครับ ยังไงก็ลองลองดูสามเป้านี้ก่อนนะครับผมครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ